สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่ง อี พี พิเศษนะครับ ก็มาดูกันหลายๆเรื่องราวนะครับในช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนที่จะประกาศผลในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็สามสิบเอ็ดมกราแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับมาดูกันที่แนวทางชุดที่หนึ่งนะครับแอด มิสเตอร์บอลใบเต็มนะครับมาแล้วนะครับก่อน หน้านี้นะครับในช่วงต้นงวดนี้ก็จะปล่อยล่างเม็ดเดียวนะครับ ล่างงวดนี้หกสามสามหกเม็ดเดียวนะครับส่วนใบเต็ม นะครับชุดใหญ่มาที่สี่เก้าสาม ห้าเก้าสาม หกเก้าสาม สี่เจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม หกเจ็ดสามนะครับ ส่วนบนสองตัวบนนะครับงวดนี้เจ็ดสาม เก้าสาม ศูนย์สาม สามหนึ่ง หกสาม เก้าสอง หกสอง หกสี่นะครับ มาดูกันที่แนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ งวดนี้ปล่อยใบ ชุดบนชุดล่างออกมานะครับ บนเม็ดเดียวนะครับหกสองห้าแล้วก็สองห้า ส่วนล่างเม็ดเดียวหกศูนย์แล้วก็ตัวรองหกหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวทางจากอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ ให้มาเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้นะครับ มาต่อกันที่ แนวทางจากหนุ่มตาคลีนะครับ หนุ่มตาคลีงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดสองเข้าตรงนะครับเจ็ดสองเข้าตรงเสียดายในชุดสามตัวเหมือนกันนะครับมีเจ็ดเจ็ดสองมีเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ก็ ใกล้เคียงทีเดียวนะครับสำหรับสามตัวนะครับ ก็ยังได้สองตัวแน่ๆเจ็ดสองนะครับในงวดล่าสุดนะครับ ต่อกันที่ม้าเร็วนะครับม้าเร็วงวดนี้สามตัวบนห้าเก้าสี่ล่างสามหกนะครับ ห้าเก้าสี่ล่างสามหก สำหรับม้าเร็วรัฐบาลไทยนะครับ มาดูกันที่ชุดเต็มของมังกรเมรัยนะครับงวดนี้สามตัว วางแนวทางที่เจ็ดศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ เจ็ดสองสี่ หกสองสี่ นะครับสองตัวบนศูนย์สี่ สองสี่ นะครับส่วนสองตัวล่างนะครับปล่อยมาล่าสุดศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สามสี่นะครับแล้วก็ มีชุดสองตัวบน ล่างที่เป็นใบเต็มด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดนะครับ ส่วนสายด่วนวงในนะครับสองคู่เน้นๆนะครับศูนย์ สี่กับหนึ่ง สี่นะครับ สายด่วนวงในสองคู่เน้นๆนะครับ มาดูแอดนันนะครับแอดนันให้ห้าศูนย์แปด สองศูนย์แปด เจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์แปด แปดห้า สี่หนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ แอดนันนะครับ แม่นมากขั้นเทพนะครับอีกหนึ่งใบแนวทางนะครับที่กำลังเดินดีเลยนะครับ ก็งวดล่าสุดนี่ก็สองเจ็ดนะครับได้สองตัวบน นะครับวันนี้วางแนวทางมาที่เด่นห้า นะครับจับคู่ที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าแปดนะครับสายวิ่งออกกำลังกายก็เด่นห้านะครับ จับคู่ก็สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าแปดนะครับ